โหนี่บ้านคนหรือสุาสานวะนี่ไอ้แพที่อะไรของมึงเนี่ยไอ้แพท ระวางให berg, ้ความรักคนทำให้หนูตาบอดแบบนี้แหละอฮ้ยกูจะเคลีย์พี่ีเนี่ยไม่เลยพี่ดีเขาแม่งใจร้ายมากเลยอ่ะโอ้ยแพทมึงก็รู้อยู่ว่าเล่นกบอะไรแต่มึงก็ยังจะอยากเป็นน้ำหยดลงหินไปได้ยังไงล่ะหินบอกแล้วคนเก่า พี่เขาไม่ได้รักคนเก่าเ้วยหมายคมว่ายังไงพี่เขาไม่ได้รักคนเก่าแต่แค่ยังฝังใจกับรักครั้งเก่าอยู่อะทุกคนต่างก็ต้องย่อมมีบาแพลกันทั้งนั้นแหละแต่แค่มึงต้องผ่านไปให้ได้จะพอํำคมอางตัวยังไม่รอด มึงและพี่เขาว่าต่างก็ต้องใช้เวลารักษาบาดแผลของตัวเองแหละแต่มึงอย่าใช้ใครมารักษาบาดแผลล่ะเข้าใจไหม ามชม Unlock Your Love รักได้ใหม่ใยตัวร้ายทุกวันพุธเวลา5ทุ่มตรงทางช่อง GMM 25